เอาปลาแดกทาหอม
ปลาแดกใส่
ใช้ทั้งหน้าใช้ตัวใช้ทั้งกลางมันงัดเขาเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ด
จ้า
บี
เฮ็ดเป็น
ของนั่น
ออกแล้วยัดใส่
แต่ปู ก็ยัดใส่แล้วก็เอาเพชร
คือหยังคือบัด
ตบตบตบแล้วก็ทาเทิง
ร่างได้เรื่องมือหั่นน่ะมันถือปั้นเขา ขอร้องหลายๆขอ
เอาเกียร์ห้อยเทิงนำ
พอถือเข้มนะ เกลียดคือบ่ห้อยพอถือว่าเข้มขี่มือว่ากันว่าอาบน้ำถามมือโอ้บ่เป็นเชื่อ บ่หากก้อนกินท่านบ่ร้องว่า พ่อก็สิได้ตรวจบ่มือซะก่อนได้ผู้ใดถือปั้นเขา ว่าคันมือสกปรกไหนก็บ่อยากกินปานใดคือมันถือเป็นเชื้อโรค
เชื่อหก
แน่เนาะยืมเนาะ
ครับปู
แต่ว่ายืมจังไดก็กินหมดละว่า
ครับ
เฮ็ดจังไดก็กินคือเก่าละยืม
กินยังไงกันนัวปู
ครับ
มือล้างบ่ล้างกูก็กินคือเก่าละว่า
ครับปู
กูก็มาร่วมชุ่มห้วยคือกันว่าซั่นแต่กูก็ยังบ่ล้างว่าท่านยืมก็ได้น้ำเขาบ่อาบเด้อน่ะ
มันหนาว
ธรรมดาได้ยืมนั่นน่ะ
ขึ้นอาบ
รวมน้ำชวนๆแล้วก็ฟ้ามาเลยเอามือเช็ดผมมาเลย มันธรรมดาได้ยืม อันนี้นางสาวศรีวันพุทธาทางมา พร้อมครอบครัวถวายปัจจุปัจจัยเนาะรวมเฮ็ดรวมค่ะ
พ่อมาขามจ้ะปู
ใช้ปากขาว่ามาขี้มึงรวมโอ้
จ้ะ
มาครึ่งวายไงคือ
ปูซิมบ่ลูกสิแกะให้
ก็ว่ากินอย่างนี้ละ มาถือว่าได้ว่ามาถือกินว่าถุงหนึ่งเห็นว่า ถือผ้าเมื่อน้ำเรื่อง จังคือได้เรื่อง
โอ้
ครับปู
ว่าเวลาลงคงกับเฮ็ดก็คือเอาผ้าปากขามกับปานเขานะงานลงคง
ปูหน่อยแง่ไงปู
เห็นแล้ว
ปู
เห็นแล้ว นี่แหละเขาเอิ้นว่ามะขาม
ครับปู
ลืมเขาเอิ้นว่าอย่าง
ได้ปู
นี่
มะขามปู
เขาบอกว่าบักม่วงจะคือ เนาะ โอ้จะมัน I love you ถ้าเรายืมกันนะ บอกแค่นี้ก็ I love you ว่าสั่งว่า
ครับปู
เนาะ
ครับ
อันนี้นางถือวันขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะลูกเด้อขอให้กิจการงานมะขามหวานเจริญก้าวหน้าผู้ใดกินหวานชื่นจับใจผู้ใดกินโอ้ อยากเหมาหมดสวนผู้ใดเนาะ
จ้ะ
ครับปู
โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงนะลูกนะพ่อได้รับแล้วเดี๋ยวพอเสียไปบ้านเขาลูก
จ้า
เนาะ บ้านเขางานต้องคงไปแล้วหาบ่หัวบ่คุ้ย
ไป
พอมันมางานต้องหาไปเบิ้งรถเก๋งมันมาแหวนได้ลืม
ครับปู
มันกับเบิ้งแต่หัวกับคุ้ยอะไรคู่มือกับดอกเฟือง จะไปเบิ้งดอกไม้ว่าเห็นแล้วอยู่กลางทงเนาะ
ครับ
มันคงจะเป็นเช่นนั้นแหละเนาะ
อันซื้อจ้ะปู
เอฟพีผ่านทางช่องใคร บอกแค่เอกถอดแหวนคือเนาะ
ครับปู
อาขอฝากคือบุญน้ำเสือเอกมาเด้ออีพอเด้อว่าทางหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำเอาให้มือโขกมือรักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อขอให้เงินไหลน้องขอให้ทองไหลมาเฮงๆแล้วก็รวยๆอ่ะ เขาใคร
FC จ้ะปู่
FC เหมือนเดิม FC นางราตรีกับมือแล้วพร้อมครอบครัวนะลูกเนาะ ร้ายผู้ร้ายคนนามสกุลมันเงื่อนกันว่าจ่ายง่ายขั้นมันเงื่อน นางตุ๊กตานายสุพจน์นายสุพจน์ชุ่มสุขแล้วก็นางรัชนีเนาะใบกระทือแล้วก็นางวิราวันมันเดินนางราตรีพร้อมครอบครัว แล้วกันผู้ใดอีกนางสาวินีนางชัยยาเนาะชัยยามาหมดเลย แล้วก็นายนิพนธ์นายคุณเขตกับมึงแล้วไปคู่มาเท่านั้นหรอก นางรัตดา มือรักกูการหอมกับมือนึกจะจ้านางมะลิวันอ้าวรักกูรักคนขอ ให้ลูกรักมือกบมือรักมือกบมือหมานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อหมานหมานแห้งแห้งแล้วก็รวยรวยขอให้ถูกหวยทุกวันทุกวันนะ ใช้บุญเขาบอกเชื่อเอกน้องเอกกินตัวไหนบอกแม่หน่อยทำไมน้องเอกซื้อถูกทุกงวดเลยทำไม แม่เข้าไม่ถูกแล้วเราทักทีเลย ทำไมถึงถูกนะลูกนะบอกแม่หน่อยแม่ขอฝากซื้อด้วยนะคนนะ ถ้าถือแล้วมาถือจะถือ แกมากูถือมึง ทำไมถือเอาเนี่ยกูถือว่าว่าถือดอกว่ากันกูเท่าถือพ่อบอกมาลูกว่า แกมากูช่างหลายว่าทำเนาะ เป็นกูจะมือเหรียญ ดังอีกแล้วดังอีกแล้วดังอีกแล้วบักเชื้อเอกกับอีนางกองกอยรวมบุญว่าคือเห็นงอมกัน ป่ายมันมีจะบาทบ่อีกว่า 1 2 3 4 5 6นั่งแล้วไหนจะตีเขาตีคอบ่ให้7
ให้ทิปเบิดเด้อปู่เมื่อคืนนี่ นี่บ่ปู่
บาทถึง6 บาท
6 บาทจ้ะปู่
คือใช่หน่อย
มันมาซ้ำนี่จ้ะปู่
เรียกหมดได้บ่เนี่ย
ผมเองว่ามีจักบาทปู่
6 8 10อีหยังของเรา66น่ะ บอก
จ้ะปู่
ยอมบอกเยี่ยม เขาพ่อที่จะกินข้าวใบประเด็กนะแม่ อีนั่นก็แต่งประเด็กมากนะแม่
สแกนได้บ่จ้ะปู่
เขาพ่อมาทำ
สแกนได้บ่จ้ะ
สแกนใจ
ค่ะ
ฉันยากกันเป็นฉันยากนะแม่ว่าคือต้มไก่แล้วพึกมาถวายเมื่อวานนี่ก็ให้แล้วเนาะ
เมื่อวานนี้ไปรอบ 2 ทุ่มครึ่งจ้ะ
โอ้นะมึงขออ้างอีกแล้ว
มีเอเมจ้ะปู่ มาเห็นหอทาง17ปู่
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโกงพ่ออีกแล้ว เฮ็ดจังไรหรือว่าก็ได้คือพิจารณาว่าจังไร
เอารอบบ่ายจ้ะปู่รอบบ่ายได้เอาถวายเลยจ้ะปู่
ให้ลูกให้หลานแล้วปู่เอ้ยค่อยสิได้ต้นบักขามต้นกระพึก
เอาเราถามโมงบ่
จ้า
ถามโมงบ่
3:30 แล้วปู่
3 โมงแล้วแต่ยิ้มไปซื้อเนื้อมาก่อยปู่เลย
คือว่ากูรัก
มีข้าวจี่นะปู่
สตางค์
แล้วคือเรียกถึงบ่
มันอะไร
เพื่อนเพื่อจะล้างหน้าบ่เอ้าก็คือแกหันก็ไปซื้อเนื้ออีกก็ ฮะ เอาอย่างนี้เครื่องบ่ายใช่ไหม เอาเชือกพกมาเลยเด้อ
จ้าปู
ให้บัตรเครดิตไปซื้อไปให้บัตรเครดิตมันเงินงองได้บัตรเครดิตเดี๋ยวให้พ่อคือให้มันก่อนเนาะ ให้บัตรเครดิตไปซื้อ เดี๋ยวโอ้บางคนนะมันขายไปมึงมันยังหนาวเขาลุกได้บ่อะไรยังมันเข้า โรคขาชัดบอก ลุกไปเท้าลุกไป เอาบีหัวพุ่งไว้แล้วเด้อ
มีหัวพุ่ง
บีหัวพุ่งแล้วก็ มือเราบอกมือเราบอก กองเด้ เอามาชงบ้านเมื่อคู่ได้บ่เนี่ย โอ้เขาหนาวเขาหนาวเขาบ่ไปเอาหายก็บอกเขาขี้ข้าง เอาจะขายกับมาชงตัว เอาจากโลว่าทางพอว่าทาง ผมจากบ้านมาคู่บ่ล่ะ เอามาชงบ้านไหม บ้านนี่คือหาเกิดคุณนะแม่โอ้จำได้แล้วเนาะ เอาตั้งคือโลกกับบาทลูก บ่แพงเนาะ ขั้นเขาขายหอยอยู่ลำพังมันแพงมาลูก โอ้ก็คือหมอมันบ่แพงว่ะคือโรคขาว่ะคือ หมอเขาผลิตเลยว่ะ เขาชงเขาขายราคาชงว่ะ โอ้จำพ่อถึงจะมาชงหรอกนะเนาะ เอาอย่างนี้ราคาชงเขาก็มาส่งถึงบ้านเอา5 กิโลไป ลูกหลานพอมันหลายคนถึงมากินยอมๆเพราะได้รับ
5 กิโล
เอา5 กิโลก็ถือได้ให้อื้อนั่งกระต่ายคือนั่งคือเบอร์เอาปลาแดกมาแดกก่อน มันก็ฉลาดเกิดขึ้นมาอื้อนั่งกระต่ายมากมึงจะกินก่อน แต่ว่าเอาปลาแดกมาแดกกินไหม
ได้กิน ครับปู
คนนี้มันจะฉลาดขนาดนี้เนาะ
ปู ปูนี่จ้าค่าเนื้อ
ได้ว่าเป็นยังเอาเพิ่มจาก7 โล เอาเพิ่ม7 กิโลเนาะ เพิ่มไหมว่าหันเอาหามอันนี้เอาเก็ตเลย เอาเงิน7 กิโลช่วงโลละจากบาท18 บาทว่ะ18 บาทว่ะเอาเก็ตโลเอาเก็ตโล โอเคได้เด้อมาชมบ้านมาคู่เด้อ เอา7 กิโลโลละ18เนาะ7 กิโลโลละ18เอามาส่งที่บ้านได้ที่5 7 0นั่นแหละนั่นแหละจำได้นะลูกนะ ช่วงบ่ายเข้ามาคำไหนมาถือว่าท่าน ถึงพ่อกระเทือนนี่ละ ถึงมากระตายก็ถือได้ถึงน้ำ อ่ะแค่นี้แหละเด้อ18เนาะแม่งบ่มัน18บ่ล่ะ แม่งโอเคเอาแค่นี้แหละ เอาไปขายให้เขา จะแวะให้แล้วแวะเมื่อ มึงแล้วบ่เบิ่งให้จ้าเถื่อเด้ออีหนังมันก็บ่ฉลาดเฉลียวคันเขาบ่บอกเทียบก็บ่เทียบใครจะมันเหลือพ่อได้โทษอยู่นั่นน่ะ โอ้เฮ็ดหยังก็คือได้บอกคู่ยางได้เลยยืม
ครับปู
ทางเป็นน้องลูกร้านนี่
ย่ำเร่งด่วนมาค่ะ
น้ำมือคือได้ไปหนาได้อีนั่งก็ก่อยคือกระตื้นสวย ตื่นสวยจักก็เฮ็ดอีหยังอยู่แต่งมันก็ได้แค่นั้นล่ะมันก็บ่มีได้ผัวอีกดอกก็ได้แค่บอกแค่อีกนั่นน่ะ คือได้คือได้มันก็เติมว่าก็ได้กินก้อยกินรากไปทั้งคือละใช้เบิ้ง เออพอไปได้ด้วยนะ18 19ละอ่ะปะ พ่อไปได้คือแล้ว หายอีกระบัน
เมื่อนั้นจะปู
เมื่อได้บอก มันคืองอมเถอะละมึง
เอา ลูกหลาน บ่รอดจะปู
มันบ่รอดแล้วไปเลยคู่รายการเนาะ ได้แล้วก็ว่าหยุด จากมือเป็นกระสอบคนตัวเงินนะ หูจักรู้ว่าหูจักตอนเขาออกนั้นเอาเมื่อวันนี้ แต่พอตายมันก็ข้างเดียวเลย เพราะว่าจะปูตาแต่ปูหยังก็คือเก่า
สิไปปูมีเวลาพักผ่อนเลยติปู
อ้าวออกหาหน้าที่ออกหาหน้าที่ออกมาอย่างเงี้ย เออคิดจะจับตัวใดท่านหนึ่งได้เร็ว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 เนั่นกับพิมพ์มาท่านกับพิมพ์ เอาเจ้าเอาไปรอบได้ไหม เอาว่าพี่นี่พิจารณาเนาะได้เปิดกระสอบมันก็เมื่อเป็นตัว เออลูกร้านนี่ก็ให้ช้อนอีกแล้วเดี๋ยวนี้
เนื้อก้อยรอบบ่ายเลยจ้ะปู
ก็จะเอาโตนั่นโตนี่บ่ายพอเที่ยงพอ บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ เอาทุกรอบดิ
ครับปู
มันถือกระตานึงกับมือถือกระตาคือเก่า เจอทำไมนั่นก็ก้อยละป้ามูเห็ดนั่นน่ะ บ่คือบ่ดอนเลย อีหยังเราหมดเบาหยังเราหมดเนี่ยที่จะถือกระโลกหนึ่งนึกวันนึงเนี่ย แต่ถือขันอยู่กับชัวได้ถือเนี่ยนึกถือเนี่ย เบาเรียกประเด็กกันตีประเด็กเป็นแปด บังคับมาเนี่ยลูกหลานกันมันบอกว่าทำมันลูกไปจริง
ว่าจ่าปูศักดิ์สิทธิ์เนาะครับ
เอ๊ะกับชักคิดโอ้ เสียข้าวเถื่อเนาะ แต่ผู้ได้ที่ไปบอกกับว่า ไม่น่าขายหน้าไม่บานขายรถถูกว่าไปจังเถอะ แม่งบางเดียว
ปูกำลังสิยกปูซอยในวัดเตียบ่ได้ยกซ้ำ
ชักคิดแล้วอีกครั้งก็เบา พอเลยก็ตัวไรพอมึงพอแล้วแล้วมันถือว่าท่านจะหาหน้าที่พอแล้วเด้อบอกเด้ตัวกัน เว่างั้นว่าท่านแบบจึ้ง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  ไปเบิ่งเงินกูเบิ่งว่าแต่บ่เบิ่งจังไดว่าค่าเกาะค่าบ้าน ไปเชื่อไรว่าร้านๆ แต่ตัวกับว่าเงินเอาบ่รอด ที่ไปหาเชื่อเขา เว้าปุ๊บฟังความ17 18 19บ่เอาเชื่อมัน เอาบ่เชื่อคือร้านเนาะ
จ้ะ
อยากกินเนื้อก็ชื่อช่วยกันไป18เนาะ
ครับปู
เข้าใจโอเค คือกระต่ายคือว่าอีนักกระต่ายกินว่าอีนักกระต่ายเอาปลาแดกมาแดกก่อน
บ่เดี๋ยวว่าเลยก่อน
ตีได้บัดปลาแดกมาแดกก่อน ปลาแดกคือว่าเป็นหยังก่อนคือว่าเป็นหยังเขาเอาอีกแล้วเริ่มเอาอีกแล้วว่างั้นบ่ได้ได้กินคู่มือ แต่เก่าหัวก็ได้พยายามบ่ให้คนเห็น เขาจะทำว่ามึงหมักเขียนลง แต่เก่าหัวคือเอามือไปหานะคือ เจ้าเก่าจักนิ้วคือว่า ทุกคนเห็นแล้วเก่าสองนิ้วเลย ได้คือมาถามกูว่าถามของหรือ รู้จักคืออะไรเฮ็ดจังอะไรเฮ็ดบ่ได้คือขั้นก็ได้อดเอา โอ้ยมาชอบค่ะชอบแม่ขอถามหน่อยก่อน ก้มลงลอตเตอรี่มาเอาตัวไหนคือ เออไม่คู่เอาตัวไหนคือพวกเอาไปกระจายเงาค่ะ มันบ่หมดคือจังไหนยืมก็สิเรียกออกมานะ
ครับปู
มือตัวนี้มือตัวนี้มืออื้อตัวนั้นมืออื้อตัวนี้ มือเก้าทิพรอบมือเก้าทิพรอบมือ
90 รอบ
90รอบที่ปู
นะ เบาแล้วไปเลยเบาเข้าเบาชัด
ว่าจ่าปูศักดิ์สิทธิ์เนาะครับ
90 รอบ
เอออันนี้คือชัดคือร้อง ชัดเน่เนาะ
90
ให้ลูกให้รักมือโชคมือรักมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อห่างมืออยู่เลยเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางช่วงบ่ายๆไปหาช่วงแลงๆค่ำๆเนาะค่ะพ่อพุ่มพูของปู่ตาค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะปู่ตาเราอยากกิน ก้อยเนื้อเนาะค่ะหรือข้าวจี่พร้อมเนาะข้าวจี่ยัดปลาแดกเนาะค่ะ ค่ะพินิจพิจารณาเอาเนาะตัวเลขตัวเบอร์ค่ะพี่น้องเรามักรอบใดพี่น้องเราจั่งลงทุนเอาเนาะค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ของปู่เราก็มีบ่หลายโตค่ะ ก็จะมีค่ะ19 17 90เนาะค่ะแล้วก็เป็นท้ายเงินเนาะค่ะท้ายเงินก็คือ4403เนาะค่ะ อย่าลืมนะคะปู่ให้ไปซื้อเนื้อที่แรกว่าเอา5 กิโลค่ะเพิ่มอีก7 กิโลค่ะ กิโลละ18 บาทค่ะพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะให้มาลงบ้านแม่ครูค่ะบ้านแม่ครูก็คือ570เนาะค่ะ570ค่ะ570นี่ก็มาตรงกับติปของ ยิ้มเนาะค่ะเพราะว่าปู่ให้ยิ้มกินปลาแดกคันสัญญากับพ่อว่าจะกินปู่จะให้70เนาะค่ะ70ค่ะ แล้วก็57ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะคำเว้าคำจาของปู่ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เฮงๆรวยๆเนาะค่ะสวัสดีค่ะ